จ๋า
ขนาดไหนนะครับ
ค่ะหนึ่งกล่อง
ให้ดูลูกค้าเนี่ยแบบเป็นร้อยนะล้อมล้อมร้านไว้แล้วนะโอ้ย
ไปนะบอกก่อน นี่อันนี้อันนี้เป็นห่อหมกปลากราย คือทางร้านนี้เป็นปลากรายหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม มีความอร่อยที่ไหนเราจะไปที่นั่นนะ
นะครับ
ใช้ปลาไปทั้งหมดสองตันครึ่งค่ะที่บ้านมีมีห้องเย็นเองเลยนะคะ
มีห้องไอ้ทอดมันปลากรายอันนี้กำลังลงอันนี้เป็น
ทอดมันกุ้งค่ะ
ทอดมันกุ้งนะครับ
ครับเนี่ยหัวบินเนี่ยมีเบอร์ หัวบินมีเบอร์ อันนี้อะไรไม่ใช่กลับมารับนะคะขอบคุณค่ะมีเลขคิวด้านบนค่ะ อืม นี่นะลูกค้านี่แบบรุมไม่ขาดเลยจริงๆบรรยากาศการขายนะแบบ
ไอ้นะให้ดูนะแบบโอ้ย
ไม้ใหญ่ๆนะครับ
สวัสดีครับ puklak channel นะ puklak channel คลิปนี้นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดสดธนบุรีนะตลาดใหม่นะครับอันนี้อันนี้พอนะอันนี้เรียกตลาดเลยนะฮะ
ตลาดสดธนบุรีค่ะ
ตลาดสดธนบุรีนะครับนี่เลยวันนี้พามาดูร้านนี้เด็ดมากนะครับ ร้านเจรัตนะครับ ทอดมันปลากรายเขาบอกร้านนี้คนลุมเยอะมากเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าจะเด็ดขนาดไหนนะครับไปเลย นี่นะครับอันนี้เป็นร้านเจรัตนะครับ
ปลากายแกงรอนปลากายค่ะ
โอ้ตอนนี้นะ โอ้มีมีมีหลายอย่างนะครับไม่ได้มีแค่ทอดมันนะมีนี่เป็นแจงลอนปลากรายนะครับ มีห่อหมกด้วยนะครับไปเดี๋ยวสวัสดีเจ้าของร้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะ
วันนี้เห็นร้านนี้แล้วแบบโอ้ย อดใจไม่ไหว
ขอบคุณค่ะยินดีเลยค่ะ
นะครับนี่เลยดูโอ้มีอันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
ทอดมันกุ้งค่ะแล้วก็ทอดมันปลากรายค่ะ
อันนี้เป็นทอด ทอดมันกุ้งทอดมันปลากราย
ใช่ค่ะ
นะครับโอ้มีพร้อมเลยแล้วก็
แจงลอนปลากรายค่ะ
ฝั่งทางนี้ เป็นแจงลอนปลากรายได้เลยครับซื้อได้เลยนะครับ นี่แจงลอนปลากรายนะครับ อือหือนี่อันนี้ อันนี้เป็นห่อหมกปลากราย คือทางร้านนี้เป็นปลากรายหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับนี่นะ
มีห่อหมกปลากรายค่ะแจงลอนปลากรายทอดมันปลากรายทอดมันกุ้งค่ะบะจ่างค่ะ
นะครับ บะ
ทำเองทุกอย่างเลยค่ะใช่ค่ะพริกแกงก็ทำเองค่ะ
บะจ่างทำเองทุกอย่างเลยนะครับ พริกพริกแกงทำเองกันพริกแก่งเลย
ใช ทุกอย่างทำเองหมดเลยค่ะ
โอ้ยสุดยอดนะเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอชมหน่อยนะครับ
ใช่ ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
นี่นะครับ อ่า แจงลอนขายยังไงครับ
ไม้ละยี่สิบค่ะ
ไม้ละยี่สิบครับโอ้โหนี่
ใช่ค่ะ
ไม้ใหญ่มากนะครับ แจงลอนปลากรายนะครับ
ถ้าห่อหมกก็กระทงละสามสิบห้าสามกระทงร้อยค่ะ
เดี๋ยวนะห่อหมกเท่าไหร่นะ
สามสิบห้าสามกระทงร้อยค่ะ
สามสิบห้าสามกระทงร้อยนี่นะ
มีใบยอโหระพากะหล่ำค่ะ
มีใบยอหัวละพากระหล่ำนะครับ
ตัวใหม่นะ
นี่นะโอ้โหตอนนี้ลูกค้าลุมล้อมนะครับ อือหือ อันนี้ทางร้าน confirm ว่าทำเองทุกทุกขั้นตอนเลย
ใช่ค่ะ
นะครับตั้งแต่ทำพริกแกงผสมนะครับ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
แล้วก็นำมาขาย
ถูกต้องค่ะเหลือเพียงแค่ไม้ที่เราไม่ได้ทำเองเท่านั้นแหละค่ะ
ทอด อ๋อมีแค่ไม้
ใช่ค่ะ
<laughs> นะเหลือแค่ไม้นะที่ไม่ได้เหลาเอง
ใช่
นะครับโอ้ยนี่
ค่ะ ไม้ใหญ่ๆเลยค่ะ
นี่ไม้ใหญ่ๆเลยนะครับ
ใช่
โอ้ยอันนี้ขายไม่มีโชว์เลย
ใช่ค่ะ
ขายหมดนี่นี่นี่
ใช่เลยค่ะ
นะครับอืม อันนี้กำลังทอดอยู่เดี๋ยวผม จะรอดูจนกว่าเขาจะปั้นลงกระทะอีกนะอันนี้ใกล้สุกยังครับเนี่ย
อีกสักพักค่ะ ประมาณห้านาทีก็สุกแล้วค่ะ
อ๋ออีกประมาณห้านาทีนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามารอดูกันนะเดี๋ยวผมจะ พาดูทุกขั้นตอนเลยวันนี้นะครับ อืม นี่นะอันนี้กำลังอันนี้เติมอะไรครับ เป็นกะทิสดนะครับ อืม อ๋อบ๊ะจ่างนี่มีหลายไส้ใช่ไหม
มีหวานกับเค็มค่ะ หวานมีเผือกเค็มไม่มีเผือกค่ะ
อ๋อ
นอกนั้นที่เหลือเหมือนกันหมดเลยค่ะ
อ๋อตรงนั้นที่เหลือเหมือนกันหมดนะครับ
ใช่ค่ะ รับสั่งทำช่วงเทศกาลด้วยนะคะ
อ๋อรับสั่งรับสั่งทำด้วยเทศกาล
ปีนี้วันที่สามมิถุนาค่ะ
วันวันไหนนะ
สามมิถุนาค่ะ
สามมิถุนา
ใช่ค่ะ
นะครับ นี่นะโอ้โห นี่ดูตอนนี้ดูตอนนี้
รับอะไรดีจ้าดูก่อนได้ค่ะ
นี่นะอันนี้ที่ร้านนี้มีหลากหลายนะครับอันนี้เป็นเป็นทอดมันนะครับแล้วก็อันนี้อันนี้ทอดมันปลากรายอันนี้กำลังลงอันนี้เป็น
ใช่ค่ะ เอาไฟลง ทอดมันกุ้งค่ะ
ทอดมันกุ้งนะครับทอดมันกุ้ง พอดีแอบสืบมาอันนี้พิเศษมากปกติเราจะเห็นแบบห้าห้าชิ้นร้อยนะแต่ที่นี่เท่าไหร่นะครับ
ใช่ค่ะ ราคาพิเศษเลยค่ะห้าชิ้นหกหกสิบบาทค่ะ
ห้าชิ้นหกสิบบาท
ใช่
ราคานี้หากินที่ไหนได้
ใช่ค่ะ
นะ โอ้ยนี่ บอกแล้วเจอ puklak channel เราเจอความอร่อยนะครับ ของถูกอร่อยนะตามมาได้เลยนะครับตลาดสดธนบุรีสองนะครับที่นี่มีหลากหลายเลยนะมีทั้งของกินเยอะแยะมากมายแล้วก็มีสินค้าให้เลือกช้อปปิ้งมาท่องเที่ยวกันได้เลยนะครับอยู่ไม่ไกลนะ
ก็สแกน add ไลน์ไว้ดิ ค่ะดูก่อนได้จ้า ทอดมันกุ้งค่ะลูกค้า
นี่นะครับทอดร้อนๆใหม่ๆเลย
กล่องละห้าสิบบาทค่ะ เอ้ยกล่องละหกสิบบาทค่ะ ขอโทษค่ะ ได้ค่ะ ห้าสิบบาทจ้า
โอ้โหนี่นี่นะบรรยากาศ
สองกล่องหนึ่งร้อยบาทจ้าลูกค้า
ขายดีมากนะครับ อันเนี้ยที่ตลาดเนี้ยเพิ่งตลาดเพิ่งเปิดมาหนึ่งเดือนแล้วก็เพิ่งมาขายหนึ่งเดือน ตอนนี้ไม่ทันแล้วนะครับโอ้ นี่นะ อันนี้เนี่ยอันนี้ นี่เป็น ทอดมันปลากรายนะครับนี่นะอือหือ
ขอบคุณค่ะ
นี่ในขอขอดูแบบนั้นหน่อยได้ไหม นี่อันนี้คืออันนี้เป็นสูตรที่ร้านทำเองทุกอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่ หาปลา <laughs> ไปหาปลาทำพริกแกงนะครับ
สวัสดีค่ะ ดูก่อนได้จ้า
นี่นะครับโอ้โห
รับอะไรดีจ๊ะ
อันนี้ กระทะเหล็ก
กล่องละห้าสิบค่ะ ปลากรายหนึ่งกล่องค่ะ
<laughs> อืม
แล้วส่งให้นาลุงไปเลยจ้า เบอร์อะไรจ้าพี่ซันดูคิวให้ลูกค้าหน่อย
อ๋อนี่ต้องถึงก็ต้องออกบัตรคิวเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้ยสุดยอดอันนี้เดี๋ยวนะเพิ่งขายได้เดือนเดียวทำไม
ใช่ค่ะ
ลูกค้าเยอะขนาดนี้
คือเราขายที่ตลาดน้ำดอนหวายมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ แล้วเราก็ย้ายไปตลาดน้ำคลองลัดมะยมค่ะ
อ๋อ อ๋อก็คือทำมานานแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะทำมานานมากๆแล้ว
อ๋อผมก็เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเดือนเดียวทำไมลูกค้าเยอะ
อ๋อค่ะ
ก็คือขายมาเป็นสิบยี่สิบปีแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับก็เป็นสูตรนี้เลย
ใช่เลยค่ะ
นี่ลูกค้าก็ตามมาตามมาทานกันต่อนะครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
อืมอย่างนี้นี่เองนะ ตลาดสดธนบุรีนะอยู่ไม่ไกลนะครับเป็นตลาดเพิ่งเปิดใหม่เพิ่งเปิดได้หนึ่งเดือนที่นี่นะครับ
ใช่ค่ะแต่ของคือเยอะมากๆเลยค่ะ
ของเยอะมากเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้เปิดกี่โมงครับตลาดนี้
ร้านเราเปิดแปดโมงครึ่งค่ะ
แปดโมงครึ่ง
ถึงสองทุ่มค่ะลูกค้า
แปดโมงครึ่งถึงสองทุ่มนะครับ โหนี่ออเดอร์เข้าไม่หยุดเลย
ใช่ค่ะ ทั้งหมดสองร้อยนะคะ
นี่นี่นี่อันนี้ขอดูหน่อยตอนเทนี่นี่อันนี้ใช้ทอดมันวันวันหนึ่งประมาณกี่โลครับเนี่ย
ประมาณร้อยกว่าโลค่ะ
ร้อยกว่าโลนะครับ ร้อยกว่านี่กว่ากว่ากลางกว่าปลาย
กว่าปลายจ้า
กว่าปลายนะ <laughs> นี่ไม่ธรรมดาบอกแล้วนะ
เพราะเรามาจากสุพรรณบุรีค่ะ มันเลยอยู่ที่แหล่งปลาค่ะ ใช่
อ๋อ
ทอนสองร้อยหกสิบบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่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 กำลังจะสุกแล้วกำลังจะสุกแล้วนะ
ขอบคุณ
นี่นะครับอือหือ
ทิ้งเลยลงมา บิลนั้นทิ้งเลยนะ
นี่แต่อันนี้อันนี้เด็ดสุดนี่นะ ห้าชิ้นหกสิบบาท
ใช่
หากินยากมากนะอันนี้นะครับอือหือ
ห่อหมกปลากาย
วันร้อยกว่าโลนะทอดไม่หยุดเลยนะครับ นี่นี่ให้ดูให้ดูลูกค้านะครับ
รับสามกระทงไหมคะสามกระทงร้อยค่ะ เก็บไว้ได้นะคะลูกค้า
อือหือ
ของเพิ่งมาจ้ะ โทรตาม
เพิ่งขึ้นจากกระทะเมื่อกี้เลยนะครับ
หนึ่งกระทงหนึ่งไม้จ้าเงินทอนจ้า หนึ่งกระทงหนึ่งไม้
อืม
เป็นหกกระทง มีอย่างอื่นด้วยไหมคะลูกค้า
โหนี่ออเดอร์เข้าไม่หยุดเลยนะครับตอนนี้
รอไม่นานค่ะตั้งสองเตาค่ะลูกค้า
อ๋อไอ้แจงแจงลอนนี่คือมีที่นี่เตาหนึ่งแล้วก็
ใช่ค่ะเพราะมันไม่ทันค่ะพี่ตั้งสองเตาใช่ค่ะ
ไม่ทันต้องต้องเพิ่มอีก สองเตาเลยนะครับ
เพราะเรามีร้านอย่างเงี้ยค่ะสามร้านทั้งหมด
อ๋อมีในนี้ทั้งหมดสามร้าน
ใช่ค่ะ
นะครับ อันนี้กล่องหนึ่งประมาณกี่ชิ้นครับเนี่ย สิบสองชิ้นนะครับ นี่นะครับโอ้โหนี่ ให้ดูความสำเร็จของทางร้านแบบล้นหลาม อาตามมานะครับ
ลูกค้าจ๋าสั่งอะไรจ๊ะ ตรงใช่ไหมคะค่ะ
นี่ให้ดูโหลูกค้าแบบ เยอะมากนะครับ อะไรดีครับสั่งได้เลยนะครับ
หืม
เออตอนนี้ไม่ทันนะผมต้องช่วยขาย <laughs> นะครับอะไรดี นี่ทอดใหม่ๆเลยนะครับนี่
ขอบคุณจ้า เดี๋ยวให้เขามาเปิด
อืม เดี๋ยวเราคุยกันมาตั้งนานลืมถามแม่ค้าชื่ออะไรนะ
ใช่ ชื่อบลูค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
บลูค่ะสีน้ำเงินนะคะ
บลูนะอ๋อ
ใช่ ได้ไหมพี่
นี่นะครับอือหือ นี่นะทอดไม่หยุดเลยนะครับ
ทำส่วนลดจากอะไรอะพี่
นี่มาเริ่มใหม่อีกแล้วนะครับ
ยังมีอยู่อีกเหรอ ทำอะไรดีจ้าลูกค้า
นี่นะลูกค้าเข้าไม่หยุดเลยนะครับโอ้โห
ที่พี่เสกเอามาส่งอยู่ไหนน้องพลอยห่อหมกอะ ไป
อืมนี่นะ ตอนนี้ตอนนี้คนทอดบอกทอดไม่ทันแล้ว
ลูกค้ามีอะไรบ้าง อย่างละหนึ่งร้อยสิบค่ะลูกค้า
<laughs> เยอะขนาดไหนนะครับ
ค่ะ หนึ่งกล่องนะคะสองกล่องหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ
นี่นะโอ้โหนี่นี่ให้ดูลูกค้านี่แบบ เป็นร้อยนะล้อมล้อมร้านไว้แล้วนะโอ้ย
ต่อเลยจ้า
นี่ตอนนี้น้อง น้องบูโดนล้อม <laughs> ไม่ทันเลย
ต่อเลยจ้าแจงร้อนห้าไม้หนึ่งร้อยค่ะลูกค้ารอหน่อยนะคะไม่นานมากจ้า
นี่อันนี้ให้ดูบรรยากาศการขายนะครับ
รับหนึ่งร้อยพอดีค่ะรอรับใบเสร็จก่อนนะคะ
เวลานี้ขายมันมากลูกค้าเยอะนะ
เดี๋ยวลูกค้านำใบเสร็จกลับมารับนะคะขอบคุณค่ะมีเลขคิวด้านบนค่ะ
อืม นี่เพิ่งขึ้นมาจะหมดอีกแล้วโอ้ยนี่ไม่ทัน อันนี้น้องบูเดี๋ยวพี่ถามหน่อยถ้าถ้าเกิดว่าคนดูแล้วเขาอยาก เอาไปรับไปซื้อไปขายอะไรเงี้ย
มีขายส่งด้วยค่ะ
มีขายส่งด้วย
มีค่ะ
นะครับ
โทรมาได้เลยค่ะลูกค้า
ก็เดี๋ยว โทรมาได้เลยเดี๋ยวเบอร์ผมอ่าใส่ไว้ใต้คำอธิบายใต้คลิปนะครับ
ศูนย์หกสามค่ะ
ศูนย์หกสาม
ห้าห้าหนึ่ง
ห้าห้าหนึ่ง
สี่สองสี่เก้าค่ะ
สี่สองสี่เก้านะครับนี่เบอร์ตามนี้เลยมีแฟรนไชส์ไหม
ใช่ ค่ะ ยังไม่มีค่ะมีมีขายส่งค่ะ
ยังไม่มี มีแต่ขายส่งนะครับแต่อนาคตไม่แน่นะ
ใช่ค่ะ ใช่
นะถ้าใครสนใจอาชีพนะครับก็ติดต่อเข้ามาทางร้านได้เลยนะครับ
ลูกค้าสั่งยังคะ มาเชิญด้านนี้เลยค่ะลูกค้า
นี่นะลูกค้านี่แบบลุมไม่ขาดเลยจริงๆโอ้โห
ไม้ละยี่สิบค่ะ สอง
นี่นะแบบ
บาทค่ะ
อือหือ
มีอะไรบ้างจ๊ะ
นี่อันนี้ให้ดูบรรยากาศการขายนะแบบ
หกสิบจ้า ค่ะ
นี่นะโอ้นี่ทอดมันทอดมันขายดีมากนะครับ วันละร้อยกว่าโลนะ
วาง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 
ร้อยกว่าปลายๆนะบอกก่อน
ทอดมันกุ้งแบงค์พันแต่ลูกค้านับเงินทอนก่อนนะคะขอบคุณค่ะ หกสิบจ้ะ ทอนสี่สิบจ้ะทอดมันกุ้งขอบคุณค่ะอันนี้สามกระทงปะ
นี่นะครับ
สามกระทง
อันนี้ อันนี้น้องน้องบูมีเคล็ดลับยังไงทำให้ลูกค้าเยอะขนาดนี้
ก็ เราทำเป็นมาตรฐานนะคะ
มาตรฐานนะครับ
ใช่ค่ะทุกอย่างคือชั่งหมดเลยค่ะ
ผ่าน ทุกอย่างคือชั่งหมดมาตรฐานนะครับ
ใช่ค่ะรสชาติจะไม่เพี้ยนเลยค่ะ
ไม่รสชาติไม่เพี้ยน
และแจงรอนของเราคือไม่หวานค่ะ
ไม่หวานนะครับ
ใช่
คือรสชาติไม่เพี้ยนเลยก็
ใช่ค่ะ
มาวันไหนก็ได้รสชาติเดิมนะครับสั่งได้เลยนะ
ใช่ค่ะ มีใครยังไม่ได้สั่งไหมคะรบกวนสั่งค่ะ ค่ะ ทอดมันกุ้งเงินทอนแบงค์ร้อยขอบคุณค่ะ
นะครับเอาอะไรดีครับ สั่งได้เลยนะครับจะสุกแล้วนะของใหม่นี่กำลังจะขึ้นแล้วนะ
รับพอดีขอบคุณจ้า
นี่แจงรอนี่ไม่ทันเลยนะตอนนี้
รับอะไรดีจ้าทอดมันกุ้งทอดมันปลากายแจงลอนปลากายค่ะ
อ๋อนี่สั่งมาแล้วมีบัตรคิวมานะครับ
ทอนห้าบาทจะหนึ่งกระท
นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูอันนี้นะครับ
งขอบคุณค่ะ
อืม
รับอะไรดีจ้าลูกค้าสั่งแล้วใช่ไหมจ้า
นี่อันนี้ทอดไม่ทอดไม่หยุดเลยนะครับ
หนึ่งกระทงจ้า
อืม นี่นะตำนานยี่สิบปีนะครับกลับมาเปิดใหม่อีกทีหนึ่งที่ตลาดสดธนบุรีนะครับ
ทอนห้าบาทขอบคุณค่ะ
ตรงนี้ขายได้เพียงหนึ่งเดือนนะครับแต่ว่า ลูกค้าเนี่ยตามมาแบบ เยอะมากเลยนะครับตอนนี้ทอดกันไม่ทันเลยนะ ลูกค้าไม่เลิกรุมเลยตอนนี้
ลูกค้ารับอะไรดีจ้าทอดมันกุ้งทอดมันปลากรายแจงลอนปลากรายจ้ะ ได้ค่ะลูกค้า รับอย่างเดียวเหรอจ๊ะหกสิบบาทจ้ะลูกค้าสามไม้ รับหนึ่งร้อยค่ะค่ะ ห้าไม้นะจ๊ะหนึ่งร้อยบาทจ้า
นี่นะครับ อันนี้ อันนี้น้องน้องบุญนอกจากทอดมันปลากรายที่ขายส่งใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแจงลอนส่งด้วยไหม
แจงลอนก็ขายส่งค่ะทอดมันกุ้งก็ขายส่งค่ะ
ขายส่งเหมือนกัน อ๋อส่งทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะคือเราส่งด้วยรถห้องเย็นนะคะ
นะครับ อ่าด้วยรถห้องเย็นนะครับนี่รถ คือว่าขนส่งมาตรฐานนะฮะรถห้องเย็นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนเรื่องราคานี้เดี๋ยวหลังไมค์นะครับ
ใช่ค่ะโทรมาถามได้เลยค่ะ
โทรมาถามได้เลยนะครับแต่บอกเลยว่าไม่แพงแน่นอน
ใช่ค่ะไม่แพงค่ะ นำไปขายต่อได้กำไรร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
นี่นำไปขายต่อกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ใช่ค่ะ เรามีเตาจำหน่ายแล้วก็มีไม้จำหน่ายด้วยนะคะ
อ๋อมีเตาให้ด้วย
มีทุกอย่างค่ะ
มีทุกอย่างเลย
ลูกค้าอยากได้อะไรจัดได้หมดเลยค่ะ
อ่าคือมามาติดต่อมาที่ร้านเนี่ยนะครับสามารถเปิดร้านได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ
ยินดีมากเลยค่ะ
พี่ว่าทำแฟรนไชส์เหอะ
<laughs>
<laughs> มาพร้อมขนาดนี้แล้วนะ นี่นี่อันนี้จะสุกแล้วเนี่ยจะสุกแล้ว
ขอบคุณครับ
อืมนี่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 อันนี้ นี่นะ เนื้อปลากรายเน้นๆนะครับ บอกเลยนะร้านนี้นะ นี่นะลูกค้า
ลูกค้ารับอะไรดีจ๊ะสั่งได้เลยนะคะ
โอ้โหนี่
รอเลยค่ะ
นี่มาแล้วนี่ร้อนๆเลยนะครับ ของสดใหม่ทอดทุกทุกวันไม่มีซ้ำไม่มีค้างครับ
ใช่ค่ะ
บอกเลยนะ
ทอดทำใหม่วันต่อวันเลยค่ะไม่มีตกค้างค่ะไม่นำของเก่ามาขายแน่นอนค่ะ
ทำใหม่วันต่อวันเลยนะครับ ใช่เพราะว่าไม่พอ
ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่มีของเก่าแน่นอนเพราะว่าไม่พอขาย
ร้านเราก็ไม่มีหมดนะคะ
<laughs> นะครับ
มีจนถึงตลาดปิดเลยค่ะ
มีจนถึงตลาดปิดนะครับ
ใช่ค่ะเติมของทั้งวันค่ะ
ก็คือมีทำเติมตลอด
ถูกต้องค่ะวิ่งรถวันหนึ่งสามสี่รอบค่ะ
นะครับนี่เลยนะ อืม เอาเลยดีครับสั่งได้เลยนะครับ
เอาอะไร ทอดมันกุ้งทอดมัน
นี่สองกล่องสองกล่อง
เดือนหนึ่ง
นี่นะครับ นี่นะให้ดูนะแบบโอ้ย ไม้ใหญ่ๆนะครับ
เอาเร็ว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 ไม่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 
ไม่ไม่ <laughs> ไม่ทันไม่ทันเร็วเร็วเร็วเออ นี่นะ สงกรานต์สองตันครึ่งอันนี้เรื่องจริงนะครับ
ใช้ปลาไปทั้งหมดสองตันครึ่งค่ะที่บ้านมีมีห้องเย็นเองเนี้ย
มีห้องเย็นเองเลยนะครับ
ไว้ตุนปลาค่ะ
นี่ไว้ตุนปลานะ
ทางไหนหมด สั่งแล้วสั่งแล้ว สั่งแล้วสั่งไปแล้วไง
อืม
ฮัลโหล สั่งเพิ่มไปแล้ว
อ่านะครับเดี๋ยวน้องบูนอกจากอ่ามาที่นี่แล้วถ้าเกิดไม่สะดวกมามีที่อื่นอีกไหม
ค่ะ มีที่นนทบุรีค่ะตลาดต้นสักค่ะใกล้ๆกระทรวงพาณิชย์หรือว่าใกล้ๆสนามบินน้ำค่ะ
ที่ อ๋อนะครับ
แล้วก็บางทีก็จะมีตามห้างค่ะ
ในในห้างก็มีใช่ไหม
ใช่มีเป็นแบบชั่วคราวค่ะสิบห้าวันใช่
เป็นอ๋อเป็นเปิดบูธ อ่านะครับ
ตามเดอะมอลล์นะคะ
อ่า มีมีเพจให้ติดตามไหมที่นี่
มีค่ะเป็นเพจบ๊ะจ่างนะคะ
ครับ
ชื่อเพจว่า บ๊ะจ่างแปดเซียนเจ้าเก่าตลาดน้ำดอนหวายค่ะ
อ่านะครับถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกมาก็ติดตามว่าไปออกบูธที่ไหนนะครับ
หน้าเพจได้ ใช่ค่ะ
โอเคอ่านะครับตอนนี้มา มาถึงที่ช่วงเวลาที่ทุกท่านจะอิจฉาผมอีกแล้วนะฮะนี่คือการชิมนะครับได้มาแล้วนะครับนี่เลยถ้าเกิดว่าใครอยากอร่อยเหมือนผมนะครับตามมานี่เลยนะร้านเจรัตนะครับอยู่ที่ ตลาดธนบุรีนะครับนี่เลยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ นะครับ อืม
ปลาหนึ่งกุ้งหนึ่งร้อยสิบจ้า
โห ใหม่ๆร้อนๆเลย ให้ดูควันขึ้นเลยอืม
อ๋อของพี่เขาใช่เก็บไว้เก็บไว้
สดใหม่แล้วย่างกันตรงนี้เลยนะครับ อืม
จ้ะลูกค้ารับอะไรจ๊ะ
ไม่หวานนะอร่อยนะ
ฮันนี่ ห้าสิบบาทค่ะลูกค้า รับหนึ่งร้อยค่ะ
มันแบบ แน่นๆกรุบๆเลยนะครับแบบอืม
ขอบคุณค่ะลูกค้ารับอะไรดี สิบบาทค่ะลูกค้า
เฮ้ยชอบอ่ะ <coughs> ชอบชอบชอบ
ของพี่ผู้หญิง
อืม เผ็ดไม่มากเผ็ดพอดีนะครับ ไม่หวานรสชาติแบบโอ้โหลงตัว
ทานเลยใช่ไหมคะ ได้เลยจ้ะลูกค้าสั่งได้เลยจ้ะมาด้วยกันใช่ไหมคะลูกค้าด้านหลังรับอะไรดีคะ
อืม อ้าว โอ้โหเดี๋ยวโอเคก็เดี๋ยวไปดูกรรมวิธีการทำการขายเขาต่อนะครับโอเคครับนี่นะห่อหมกก็กำลังเอามาเติมโอ้ตอนนี้ นี่เป็นอีกร้านหนึ่งนะที่ปิดคลิปยากนะครับ <laughs> พอจะปิดคลิปนี่โอ้โหมาอีกแล้วนะ อ่านี่นี่เดี๋ยวดูก่อนดูวิธี การปั้นนะนี่มือปั้นสาวสวยเลยนะครับ อืม นี่นี่อันนี้เป็นเป็นวิธีการปั้นนะ เสร็จปุ๊บมา นี่
รับอะไรดีคะลูกค้าแจงลอนปลากรายร้อนๆเลยค่ะห่อหมกปลากรายทอดมันปลากรายทอดมันกุ้งค่ะ
เอาเอาเอาห่อไม้ไว้เลยใช่ไหม นี่แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ
ขอน้ำจิ้มบ๊วยหน่อยครับ
อันนี้เขามีส่งหมดเลยนะทุกอย่างในร้านเนี่ยนะครับติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะถ้าใครสนใจอาชีพนะครับ
ทอดมันกุ้งเหรอ
นี่เอามาเติม
คุณอีฟดูไม่สะดวกคุยค่ะ
คือจริงๆเนี่ยไม่ทันนะอันนี้มีหนึ่งเตาที่นี่แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งก็จะมีเตาย่างแล้วเอามาส่งให้ด้วยนะครับเพราะว่า เตาเดียวเนี่ยคือไม่ทันนะครับ
ทอดมันปลาใช่ไหมจ๊ะห้าสิบบาทจ้า
อือหือนี่นะ อันนี้คือวิธีการปั้นนะครับนี่เลย
ขอบคุณค่ะ
อ่าครับโอเค
ข้อสำคัญเลยนะคะแจงลอนของเราอะค่ะไม่หวานค่ะ
ครับ ไม่หวานนะครับ
ใช่ค่ะของเราคือไม่หวาน
ครับ ไม่หวานอันนี้คือทานเท่าไหร่ก็ไม่เลี่ยนนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ที่สำคัญอร่อยด้วย
เป็นรสชาติแบบคนกรุงเทพทานแล้วจะชอบอะค่ะใช่ค่ะ
อร่อยมาก คือบอกว่าถ้าชิมปุ๊บติดใจปั๊บ
ติดใจแน่นอนค่ะส่วนมากก็ซื้อกันห้าไม้สิบไม้ตลอดค่ะใช่ค่ะ
แน่นอน นะครับ เพราะว่าคืออันนี้การันตีจริงๆย่างไม่ทันนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้มีหนึ่งเตาที่เราเห็น
ด้านนู้นมีอีกค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งกำลังย่างเอามาส่งที่นี่
ใช่ ถูกต้องค่ะ
นะครับ
ใช่เลยค่ะ
นี่นี่ลูกค้ากำลังมา เอาอะไรดีครับสั่งได้เลยนะครับ อ่าโอเคก็คลิปนี้ขอบคุณน้องบูด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ puklak channel ด้วยนะเจอเราเจอความนะหยิบได้เลยหยิบได้เลย
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา มันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
นี่นะครับอืม
ทอดมันกุ้งทอดมันปลากรายร้อนๆเลยค่ะลูกค้าดูก่อนได้นะคะ
มีความอร่อยที่ไหนเราจะไปที่นั่นนะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ